นักเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ วันนี้เรามีผลการวิจัยที่น่าสนใจมาเล่าให้ฟังค่ะ บ่น ยิ่งบ่นชีวิตยิ่งแย่ เปลี่ยนคำบ่นเป็นคำขอบคุณดีกว่า การบ่นมักเป็นคำพูดแง่ลบ ระบายเอาสิ่งที่ไม่ได้ดั่งใจ สิ่งที่ไม่พึงพอใจออกมา ซึ่งคนที่บ่นมักไม่ต้องการอะไร นอกจากได้พูดออกไป ใครก็ได้ที่พอจะบ่นออกไปได้ ไม่ต้องการความช่วยเหลือ ไม่ต้องการการแก้ไขหรือพัฒนา ไม่ต้องการอะไรทั้งสิ้น นอกเสียจากขอให้ได้บ่น บ่น และบ่น ไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง มองไม่เห็นจุดที่ตัวเองยืน มองไม่เห็นสภาพแวดล้อมความเป็นจริง มีแต่สิ่งที่ตัวเองต้องการเท่านั้นเป็นหลัก ดังนั้นอะไรก็ตามที่ขัดใจ ขัดจากความต้องการก็จะบ่น บ่น และบ่น และมักจะพานไปถึงคนอื่นด้วย ข้อสังเกตนะคะ คนขี้บ่นมักจะต่อว่าสิ่งรอบตัว โดยละเว้นตัวเอง หรือเลือกไม่พูดถึงตนเอง หากรู้ว่าสิ่งนั้นมีสาเหตุมาจากตัวเองนั่นเอง แต่การระบายนั้นแตกต่าง แม้ดูภายนอกจะละม้ายคล้ายกันนะคะ การระบายเป็นการแสดงออกความเป็นตัวตน และการบ่งบอกตัวเองออกมา ว่าในขณะนั้นเราเป็นอย่างไร สิ่งที่เราเผชิญอยู่เป็นอย่างไร เรารู้สึกอย่างไร ไม่ชอบ ไม่ไหวอย่างไร เช่น อ่อนแอก็ร้องไห้ เหนื่อยก็อยากพัก ป่วยก็หมดแรงเป็นต้น การระบายมักต้องการทางออกการแก้ไขปัญหา ความช่วยเหลือ หากจะหาคนระบายมักจะเลือกคนที่ไว้ใจได้ และช่วยเหลือได้ ในขณะที่คนขี้บ่นไม่ได้ต้องการอะไร ไปต้องการให้คนมาช่วยเหลือ แค่บ่นไปก็พอ การระบายไม่ใช่เป็นในเชิงลบทุกครั้งนะคะ เพราะเขาจะมีเรื่องของการแก้ไขปัญหาอยู่ในนั้นด้วย แต่การบ่นเป็นในเชิงลบทุกครั้งค่ะ ข้อสังเกตการระบายมักจะพูดถึงสิ่งที่ตนเองรู้สึก ไม่ใช่การชี้ให้เห็นรอบตัวว่าไม่มีอะไรดีเลย ทำให้คนที่ระบายปรารถนาในการที่จะหาทางออกช่วย ท่ามกลางความยากลำบากเพื่อให้ผ่านพ้นไปได้ค่ะ ขอบคุณข้อมูลนะคะ บางส่วนมาจาก ดับเบิลยู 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 ดอท ณัฐพัฒน์ ดอท คอม นะคะ ซึ่งเราจะแชร์ให้ใต้คลิปนะคะ การบ่นส่งผลกับเราอย่างไร ห้า ข้อเสียของการบ่นค่ะ ที่ทำร้ายเรากว่าที่คิด ที่เราไม่เคยคิดมาก่อน แม้จะมีทฤษฎีที่เชื่อว่าการบ่นคือการระบายอารมณ์ เป็นวิธีลดความเจ็บปวดอย่างหนึ่ง แต่หากเราได้ทำงานใกล้ชิดกับคนขี้บ่นจริงๆ เราจะรู้ได้เลยว่า หากบ่นหนักๆ การบ่นจะกลายเป็นมลพิษทางอารมณ์กับคนรอบข้างโดยไม่รู้ตัวเช่นกัน บางคนก็บ่นทุกเรื่อง บ่นไปทุกอย่าง พอไม่เคยพอใจอะไรสักอย่าง บางคนทำดีกับเราแบบนี้ก็ไม่ถูกใจ อยากให้เขาทำแบบนี้กับเรา จนไม่มีใครอยากจะทำอะไรให้ เพราะแม้ว่าเขาทำอะไรก็ตาม ก็จะถูกบ่นอยู่ดี ข้อเสียของการบ่นข้อที่หนึ่ง ยิ่งบ่นยิ่งเหนื่อย และยิ่งอยากบ่นต่อไปอีก การบ่นดูเหมือนจะเป็นการระบายหรือเป็นการพูดเบาๆ พูดเรื่องเดิมๆซ้ำซาก แต่การบ่นนั้นกลับใช้พลังงานมากกว่าปกติ เพราะต้องใช้สมอง ใช้ความคิดมากขึ้น จิตใจก็จะกระเจิดกระเจิงฟุ้งซ่าน จนทำให้เลือดลมแปรปรวน ทำให้ร่างกายเหนื่อยอ่อน อ่อนเพลียง่าย การบ่นแต่ละครั้งจะมีความไม่สบายใจ มีความคิดมาก จนถึงขั้นขุ่นข้องหมองใจ ซึ่งมีความสัมพันธ์โดยตรงกับการใช้พลังงานในร่างกาย ข้อที่สอง การบ่นฝึกตัวเองเป็นคนคิดลบโดยไม่รู้ตัว เพราะการบ่นคือการนำเรื่องเก่ามาพูดซ้ำซาก เท่ากับเป็นการตอกย้ำ ให้ความรู้สึกแย่อยู่แล้ว กลับแย่ลงไปกว่าเดิม จนบางครั้งอาจจะกลายเป็นเหมือนสะกดจิตตัวเองไปเลย การบ่นด้วยความไม่พอใจ เป็นตัวขับเคลื่อนพลังงานด้านลบมากขึ้น และเมื่อคิดลบมากขึ้น การยอมรับนับถือตัวเอง ความภูมิใจตัวเองที่เรียกว่า self-esteem ก็จะลดลง และหากคิดลบบ่อยๆ ก็จะมองตัวเองไม่มีคุณค่าลงไปเรื่อยๆ ไม่พอใจในทุกสิ่ง ไม่มีแรงบันดาลใจ ขาดความมั่นใจ หรือหากหนักเข้าก็จะเริ่มไม่รักตัวเอง ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นผลกระทบมาจากการบ่น จนกลายเป็นคนที่ตั้งแง่คิดลบกับทุกปัญหา บ่นวนๆไปกับเรื่องเดิมๆ ไม่ยอมคิดไปข้างหน้า ทำให้เรื่องราวต่างๆ แย่มากกว่าเดิม สาม การบ่นทำให้กลายเป็นคนมีเพื่อนน้อยค่ะ ถึงแม้ว่าการบ่นจะเป็นสิ่งที่พบได้ในคนส่วนใหญ่ก็ตาม แต่การบ่นมีหลายระดับ และแต่ละคนก็มีการจัดการกับปัญหาที่ต่างกัน แต่หากจัดการไม่ได้จะกลายเป็นคนพูดอะไรซ้ำๆซากๆ ไม่รู้เวลาพูด ก็ทำให้คนรอบข้างเบื่อหน่าย หนักเข้าก็จะเริ่มที่จะไม่อยากฟัง และไม่อยากเป็นที่ระบายหรือรองรับอารมณ์ ก็จะเริ่มหลบหน้าและค่อยๆถอยห่าง เว้นระยะความสัมพันธ์ห่างออกไปเรื่อยๆ แต่หากบ่นหนักเข้าคนรอบข้างก็จะค่อยๆหายไปทีละคนสองคน เพราะไม่อยากฟังเรื่องราวเดิมๆซ้ำๆซากๆ ที่ไม่มีการแก้ไขหรือปรับปรุงให้ดีขึ้น ข้อสี่ การบ่นคุณกำลังลดคุณภาพชีวิตตัวเองค่ะ สิ่งหนึ่งที่เรามักจะได้ยินคือ ไม่ว่าเราจะบ่นอะไรก็ตาม คนที่ได้ยินเสียงบ่นชัดเจนที่สุดก็คือตัวเราเอง ยิ่งเป็นการบ่นในทางระบาย ได้ยินเรื่องลบๆบ่อยๆ ก็จะเป็นการทำลายความสุข บั่นทอนความคิดดีๆที่อยู่ในตัวเรา และส่งผลต่อการดำเนินชีวิตด้วย เราอาจมีเหตุผลล้านแปดค่ะ ที่จะบ่น แต่ก็ต้องเข้าใจด้วยว่า การบ่นนั้นไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาอะไรเลย นอกจากเพื่อจะระบายออกไป และทำให้เพื่อนคนที่อยู่ใกล้ชิดก็เริ่มน้อยลง นานๆเข้าก็รู้สึกว่าโดดเดี่ยว เพราะว่าแต่ละคนเขาก็จะเริ่มไม่อยากฟังเรื่องบ่นซ้ำๆซากๆ ที่ไม่มีการแก้ไข ข้อที่ ห้า การบ่นเสี่ยงต่อการเกิดโรค การบ่นและความเครียดที่เกิดขึ้น อาจทำให้สมองส่วนฮิปโปแคมปัสหดตัวลง ซึ่งเป็นสมองส่วนที่มีผลต่อความจำและความคิด ซึ่งช่วยให้เราคิดอย่างรอบคอบเฉลียวฉลาด และส่งผลให้เป็นอัลไซเมอร์ได้เช่นกันค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ยังกระตุ้นให้ฮอร์โมนคอร์ติซอลหรือฮอร์โมนแห่งความเครียดหลั่งออกมา ซึ่งส่งผลต่อระดับออกซิเจนในเลือด และระยะยาวส่งผลให้เป็นความดันโลหิตสูง ระบบภูมิคุ้มกันบกพร่อง เป็นโรคเบาหวานและโรคหัวใจได้ ขอบคุณข้อมูลบางส่วนนะคะ มาจาก fierce and bacon dot com นะคะ ซึ่งจะแชร์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้นะคะ เรามาเปลี่ยนการบ่นเป็นการขอบคุณดีกว่าค่ะ นะคะ การขอบคุณเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายและอารมณ์เป็นอย่างมาก ผลการวิจัยใหม่พบว่าการแสดงออกถึงการขอบคุณมีความสำคัญต่อสุขภาพสังคมอารมณ์และร่างกาย การขอบคุณทำให้สังคมดีค่ะ การศึกษาในปี สองพันสิบหก พบว่าการจดบันทึกคำขอบคุณ ช่วยเพิ่มความคิดด้านการเรียนรู้ เพิ่มความรู้สึกด้านบวก ทำให้สังคมดีขึ้น การวิจัยอื่นๆยังพบว่าการแสดงการขอบคุณของผู้จัดการ ร้านจะช่วยกระตุ้นให้พนักงานทำงานประจำได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น การขอบคุณช่วยเพิ่มความผาสุกทางอารมณ์ค่ะ การขอบคุณช่วยเพิ่มอารมณ์ทางด้านบวก ให้ผลไม่ต่างจากความพึงพอใจในชีวิตและความเจริญรุ่งเรือง การขอบคุณเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกาย มีผลการวิจัยมากมายที่หาความเชื่อมโยงกันระหว่างการขอบคุณและสุขภาพร่างกายทั้งหัวใจและหลอดเลือด ความเครียดและการอักเสบ การรับรู้ความเจ็บปวดและการนอนหลับ การวิจัยหนึ่งพบว่าการทำบันทึกขอบคุณช่วยเพิ่มความดันโลหิต ไดแอสโตลิก และการขอบคุณก่อนนอนทำให้นอนหลับอย่างสงบ หรือหากใครเก็บบันทึกคำขอบคุณนาน สิบสี่ วัน จะทำให้มีอาการปวดหัวน้อยลง ผิวใสขึ้น ปวดท้องน้อยลงและลดความอึดอัด จากการศึกษาโดย อัสลีน บาร์ดี้ แห่ง University of North Carolina นะคะ ณ กรีนโบโร เขาพบว่าการขอบคุณช่วยให้ความสัมพันธ์รักยืนยาว และช่วยรักษาความสัมพันธ์ การวิจัยได้เลือกคู่รักมา หนึ่งร้อยสิบแปด คู่ และทำการวิจัยเป็นระยะเวลาหลายเดือน ขอให้เหล่าคู่รักรายงานเกี่ยวกับการได้รับคำขอบคุณในช่วง สาม สัปดาห์ และยังถูกขอให้รายงานความพึงพอใจในด้านความสัมพันธ์ จากนั้นนักวิจัยติดต่อเข้าไปอีกครั้งในช่วง สาม เดือนต่อมา และขอให้พวกเขารายงานแบบครั้งก่อน การศึกษาพบว่าการขอบคุณมีความสัมพันธ์กับการเปลี่ยนแปลง ด้านความพึงพอใจในด้านความสัมพันธ์เป็นอย่างมาก กล่าวง่ายๆว่าคู่รักมีความพอใจคู่ของตนมากขึ้น จนพวกเขาแสดงออกมา ขอบคุณข้อมูลบางส่วนมาจาก ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็น เอ็น ไทยแลนด์ ดอท คอม นะคะ เราจะแชร์ไว้ใต้ล่างคลิปนะคะ สามารถไปอ่านเพิ่มเติมได้ค่ะ เหรียญมีสองด้าน ทุกสิ่งมีทั้งด้านดีเพื่อให้เราขอบคุณ และมีด้านไม่ดีคือสิ่งที่อาจทำให้เราขัดใจและเกิดการบ่น ถ้าเราให้คุณค่าสิ่งไหนสิ่งนั้นจะเติบโต ถ้าเราเริ่มจากการขอบคุณสิ่งเล็กๆน้อยๆ เช่น ขอบคุณที่วันนี้ไม่ร้อน เราจะมีเรื่องราวมากมายให้ขอบคุณเพิ่ม และดึงดูดสิ่งดีๆ คนดีๆ เพื่อนดีๆ เข้ามา เพราะเขารู้ว่าถ้าเขามาคบกับเรา เราจะเห็นคุณค่าในตัวเขา ถ้าเราเลือกที่จะบ่น มีเรื่องราวมากมายเช่นกันให้เราบ่น และเราก็ทำให้เพื่อนๆหายไปทีละคน เพราะเขาทนเราไม่ได้ สุดท้ายก็ไม่เหลือใครที่จะอดทนฟังเราบ่นได้ตลอดไป เมื่อเราอยู่ในโลกนี้แน่นอน เราไม่สามารถได้ทุกสิ่งตามที่เราต้องการนะคะ พระคัมภีร์สอนเราอย่างไรในเรื่องนี้ ในหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่ห้าข้อสิบแปดกล่าวว่า จงขอบคุณในทุกกรณี เพราะนี่แหละเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าในพระเยซูคริสต์เพื่อท่านทั้งหลาย ยอห์นบทที่สิบเอ็ดข้อสี่สิบกล่าวว่า พระเยซูตรัสกับเธอว่าเราบอกเจ้าแล้วไม่ใช่หรือว่า ถ้าเจ้าเชื่อเจ้าก็จะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า นักเล่าเรื่องหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าเราจะเลิกบ่น และเปลี่ยนเป็นการขอบคุณแทนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ นักเล่าเรื่องจะนำเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันและเล่าให้ฟังในคลิปถัดๆไปค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ